มาติดตามคนในแวดวงบันเทิงกันบ้างนะคะ ซึ่งบ่อยครั้งก็จะเจอทั้งกระแสที่เป็นบวกนะคะ รวมถึงในบางครั้งนี้ก็เจอเจอข่าวในแง่ลบ บ่อยครั้งค่ะที่กระแสที่เกิดขึ้นนั้นก็ทำให้คนบันเทิงเหล่านี้นะคะ ซึ่งเคยมีชื่อเสียงในช่วงหนึ่ง กลับมาเป็นที่สนใจแล้วก็ได้รับความนิยมอีกครั้งนะคะ ไปติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิงค่ะ
ด้วยความสามารถภายใต้หน้ากากทำให้เป๊กผลิตโชคได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองอีกครั้งให้กลับมาได้รับความนิยมโดยมีฐานแฟนเพลงมากขึ้นหลายเท่าจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดภายใต้หน้ากากจิงโจ้ทำให้แฟนคลับต่างชื่นชอบและชื่นชมการร้องเพลงและเปิดใจยอมรับว่าเป๊กเป็นนักร้องผู้มีความสามารถสมกับที่พิสูจน์ตัวเองมาตลอดกว่าสิบปี
ใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ
ซึ่งก่อนหน้าเป๊กโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงเป็นที่รู้จักในระยะสั้นมีผลงานเพลงอย่างเช่นไม่มีใครรู้แค่ขำๆติดใจและอีกมากมาย
ว่าเธอนั้นรักฉัน หรือมันแค่คำคำให้เป็นคนรักหรือเป็นแค่เพื่อนเธอ
จนกระทั่งวงการเพลงเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย การเป็นนักร้องไม่ได้รับความนิยมเช่นเคยพร้อมกับเจอกระแสข่าวต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับผลงานเพลง ผลจากการกลับมาเป็นที่รู้จักมากขึ้นทำให้เพลงในอดีตหรือซิงเกิลล่าสุดอย่างเพลงอยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นมียอดดาวน์โหลดสูงขึ้นจากเดิม
อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝืน ต้องทนเห็นเธอกับเขาที่ยืนอยู่ข้างกัน